สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอเมริกันเกมกันนะครับ สัปดาห์นี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศของ เอ็น บี เอ เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเกมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดราม่าในฝั่งตะวันตกอย่างมากทีเดียว ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูไฮไลท์กัน เริ่มตั้งแต่ตะวันออกนะครับว่าฝ่ายไหนครับเป็นผู้ชนะของ Eastern Conference ครับ เกมวันนี้แข่งกันอยู่ที่บ้านของคลีฟแลนด์ก่อนนะครับ Quicken Loans Arena ซีรีส์เสมอกันอยู่ สองสอง นะครับ กลับมาที่บ้านคลีฟแลนด์ในช่วงต้นเกมเควินเลิฟครับ กลับตัวชูลงไปทำให้แคเวเลียนนำไปก่อนเลยครับ เป็นเท่าตัว ในปีนี้เนี่ยถือว่าแคฟเองตัวกลับมาครบแล้วนะครับ ทั้งเลิฟแล้วก็ต่อด้วยไครีเออร์วิงครับ ยิงระยะ สาม พวกเขานำกระจุยเลยนะครับ สามสิบสี่ สิบเก้า เมื่อจบควอเตอร์แรก ทีนี้มาดูเสาหลักของทีมแล้วครับ เลบรอนเจมส์ได้บอลมาจากแมทธิวเดลาเวโดวาครับ ตอนนี้ทีมนั้นนำถึง สี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบ แล้ว ทีมเยือนพยายามฮึดสู้เหมือนกันนะครับบิสแม็กบิยอมโบครับ ได้ฟาวลง แต่ก็ยังไล่อยู่เยอะทีเดียว จังหวะนี้เป็นลูกที่คารีเออร์วิงปัดได้แล้วก็เสร็จเลยเลยครับ อยู่ที่ว่าจะ dunk ท่าไหนแค่นั้นเองสำหรับเลบรอน เลบรอนวันนี้ทำบอๆครับ ยี่สิบสาม คะแนน หก rebound แล้วก็ แปด แอสซิสต์ มาถึงในช่วงของจังหวะที่เดลาเวเดว่าจ่ายกับเควินเลิฟ อันนี้เป็นที่เลบรอนเจมส์ dunk ไปอีกลูกก่อนนะครับ
Basketball, beautiful outlet pass, two hands over the
จ่ายกับเลบรอนเนี่ยแหละครับ ที่สังหาร แล้วทีนี้ก็เป็นเดลี่แหละครับ จ่ายให้กับเลิฟกดระยะสามลงไป นี่แค่ครึ่งแรกนะครับ เกมแทบจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นพี่เลี้ยงโยนผ้าเป็นนักมวยได้เนี่ยคงโยนไปแล้วครับ ไม่มีทางสู้จริง หกสิบห้า สามสิบสี่ ครับ ตอนพักครึ่ง มาถึงควอเตอร์ที่สามครับ ก็ยังเกิดมหกรรมยำใหญ่อยู่ต่อไปครับ นี่เป็น three point play สำหรับทางเออร์วิง แปลกมากนะครับที่แรปเตอร์เนี่ยวันเล่นนอกบ้านแล้วเล่นไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นครับ สกอร์พอมันเป็น สี่สิบ แล้วก็เป็นสำรองเล่น ที่เมเฟมอสกอฟที่ไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ กลับได้ลงมาแล้วก็ทำให้ทีมชนะไป ร้อยเจ็ด หกสิบเจ็ด สกอร์นั้นอ่ะเป็นสกอร์นั้นมันก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบหกต่อเจ็ดสิบแปด นะครับก็เลยทำให้นำซีรีส์ สามสอง เกมก็กลับขึ้นไปที่แคนาดาต่อนะครับไปดูว่าแรปเตอร์จะยันได้ดีแค่ไหนครับนี่เป็นศักยภาพของเลบรอนแล้วครับว่า ทั้งซีซั่นนี้เนี่ยคลีฟแลนด์เองไม่เคยชนะที่นี่เลยนะครับสี่เกมจะเป็นยังไงได้บ้างต้นเกมหลุยส์โกล่าไป turnover ครับโดนเลบรอนขยี้ห่วงไป เกมนั้นออกตัวแรงมากครับได้ไปสิบสี่คะแนนตั้งแต่หัววัน เจ้าบ้านนั้นได้โจนัสวาลันซิลนัสครับฟื้นจากอาการบาดเจ็บลงมา วันนี้วาลันซิลนัสนั้นลงสนามสิบเจ็ดนาทีครับได้ไปหกคะแนนกับแปด rebound quarter ที่สองครับคลีฟแลนด์มาเหนือกว่าตลอดทั้ง quarter ยี่สิบสี่ต่อสิบหก ลูกนี้เป็นจังหวะหลุดเข้าไป slam เต็มๆครับของเลบรอนเดอเมริคาโรเล่นไม่ค่อยดีนะครับในการประกบเจมส์ แล้วก็นี่เป็นการบล็อกจากด้านหลังเลยครับของเจมส์ แล้วเออร์วิงก็ควบไปเออร์วิงในสไตล์คล้ายๆกับเลสเซลเวสต์บรูกนะครับเวลาจังหวะเกมโต้และจี๊ดจ๊าดมาก ครึ่งหลังครับ สถานการณ์หลังพิงฝาแล้วแพ้ก็คือจบเฮกันคายลาวรี่ครับ พยายามที่จะช่วยทีมอย่างมากๆเลยสกอร์ไปสิบห้าครับใน quarter นี้ เขาชูตสามแต้มนี่ลงไปหกจากสิบสองครั้งสกอร์ไปสามสิบห้า แต่เควินเลิฟเองก็ยังคงแม่นยำนะครับไม่เหมือนกับสองเกมแรกที่มาที่แคนาดาแล้วแกไม่แม่นเลยครับคลีฟแลนด์นี่กดระยะสามลงไปสิบเจ็ดลูกแต่เจ้าบ้านลงไปแค่แปดลูกเอง แล้วการเล่นเป็นทีมครับ คาเวเลียนั้น run เข้าไปอีก สิบหก หก ครับ แมทธิวเดลาเวโดวา layup ลงห่วงไป แล้วก็เป็นเจมส์ครับเช็ดแป้น เจมส์นี่ทำถึงระดับสามสิบคะแนนเป็นหนแรกในเพลย์ออฟหนนี้นะครับทำไปสามสิบสามคะแนนสิบเอ็ด rebound หก assist สามบล็อกครับคลีฟแลนด์ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับได้แชมป์ตะวันออกไปปราบแรปเตอร์หนึ่งร้อยสิบสามต่อแปดสิบเจ็ดเก็บซีรีส์ สี่สอง นะครับเมืองคลีฟแลนด์ถือเป็นเมืองที่น่าสงสารนะครับเพราะไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยห้าสิบสองปีแล้วครับทีมสุดท้ายที่เคยประสบความสำเร็จเป็นแชมป์นี่คือคลีฟแลนด์บราวน์ครับตอนที่ไปชิงแชมป์ เอ็น เอฟ แอล ชนะบัลติมอร์โคลได้ครับยี่สิบเจ็ดต่อศูนย์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะเป็นซูเปอร์โบว์นะครับ เรามาดูว่าคู่ชิงของพวกเขานั้นจะเป็นทีมไหนครับเป็นไฮไลท์ของฝั่งตะวันตกกันเลยครับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยทันเดอร์นำอยู่ สองหนึ่ง นะครับแล้วพวกเขาเองก็กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองต่อเนื่องเดมอนกรีนนั้นโชคดีครับไม่โดนแบนเพราะว่าไปเตะวางขาสตีเฟนอดัมในเกมที่แล้ว วอริเออร์นั้นแฟนๆเนี่ย แฟนๆของ โอ เค ซี นั้นโห่ใส่เดมอนกรีนอย่างหนักเลยนะครับและต้นเกม ต้นเกมเนี่ยกรีนก็ยังไปหวดฟาวใส่อดัมอย่างหนักอีกครับ ที่บริเวณที่เคยเจ็บอยู่แล้วมือสั่นเลยนะครับสำหรับอดัมส์ นี่แฟนของอดัมนะครับพวกนิวซีแลนด์ครับพวกกีวี เคอรี่ต้นเกมก็ดูเลิ่กลั่กนะครับโดน turnover ไปเวสต์บรูคสังหารแล้วก็โฉกแล้วครับอันเดรโรเบอร์สันโฉกได้ แล้วก็กลายเป็นจังหวะที่ดวงเฮงนะครับลูกนี้ layup ไม่ลงนะครับอีบาก้าแตะบอลไปให้กับเวสต์บรูคกดสามอีกอ่ะ แล้วทีนี้ก็มาดูการยิงระยะสามอีบาก้าเขายิงสามลงหนเดียวคือลูกนี้แหละครับสิบเจ็ดคะแนนกับเจ็ด rebound เฉพาะท้ายครึ่งแรกนี่โอ้โหถือได้ว่า โอ เค ซี นั้นถล่มแต้มยับเยินเลยครับ เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสาม ครับที่นำทอมสันพยายามพาทีม comeback ครับใน quarter ที่สามได้ไปสิบเก้าคะแนนครับยิงลงไปหกจากสิบครั้ง วอริเออร์พยายามไล่บี้เข้ามาครับเหลือสิบสองใน quarter ที่สี่
Deficit was suddenly trimmed to six.
ยังมีแฟนของ Warriors หลุดเข้ามาในสนามอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเควินดูแรนต์ครับยังทีเด็ดยิงสามแต้มแรกของเกมครับเขาสกอร์ไปยี่สิบหกในวันนี้ แล้วก็มีเวสต์บรูคจ่ายให้กับโรเบอร์สันแล้วครับ layup ลงห่วงอีก หลังจากนั้นเวสต์บรูคก็ไปยืนรอครับกดสามแต้มลงไปอีกครับ เขาทำ triple double ครับสามสิบหกคะแนนสิบเอ็ด rebound สิบเอ็ด assist โอ เค ซี ถล่มหนึ่งร้อยสิบแปดต่อเก้าสิบสี่ครับนำห่างซีรีส์เป็นสามต่อหนึ่งแล้วครับในประวัติศาสตร์นี้เคยมีเพียงแค่เก้าทีมนะครับจากสองร้อยสามสิบสามทีมที่ comeback ได้ เราก็ต้องดูแล้วครับว่าอีกสามเกมข้างหน้า Warrior จะมีปัญญาชนะ Thunder ได้ไหมครับด้วยการไปดูไฮไลท์ในเกมที่ห้ากันเลยครับคราวนี้เล่นกันที่ Oracle Arena ครับ ถือว่ายังคงคึกนะครับสตีเฟนเคอรีแม้ว่าหลังพิงฝาแล้วก็ตามต้นเกมครับเดมอนกรีนลูกนี้บล็อกได้อย่างงามเลย แล้วก็เป็นสเตปเคอรี่ครับดูมุมแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ มุมกล้องมหัศจรรย์ทีเดียวครับของทางทีวีของอเมริกันเขาสเตปเคอรี่ยิงไกลลงไปครับและท้ายของครึ่งแรกเคอรี่ก็หลุดไปวางบอลลงห่วงอีกช่องว่างนั้นห่างมาเป็นแปดแล้วครับวันนี้มีความคึกนะครับเล่นในบ้านเนี่ยคึกเป็นพิเศษ ช่วง quarter ที่สี่นี่สำรองของเจ้าบ้านเล่นนะครับแต่ว่ากลับยังมีทีเด็ดครับฮาริสันบาร์นจะให้กับอังเดโกเดล่า จากนั้นชอนลิวิงสตันนะครับกลับตัวชูตลงไปอีกต่างหาก เท่านั้นยังไม่พอครับมีเจ้ายักษ์มอริสเปซครับลุยเข้าไปแม้จะอึดอัดแต่ก็ได้ฟาวลงด้วยลงสนามเก้านาทีมีสิบสี่คะแนนแล้วครับสำหรับสเปซ ลูกนี้โบกัดนั้นเกือบจะทำให้เกิดหายนะเหมือนกันนะครับจ่ายบอลไปเข้าโรเบร์สันและเป็นเวสต์บรูกเวสต์บรูกบี้เข้าไปดีดออกมา แล้วเป็นดูแรนกดสามลงครับ เริ่มฟื้นแล้วครับสำหรับทาง โอ เค ซี เคอรี่พยายามจะกู้สถานการณ์ลูกนี้เป็นการชูตที่ยากเลยนะครับปล่อยบอลลงห่วงได้
Made free throw.
Then it's Steph doing it on defense.
แล้วดูแรนโดนฉกครับดูเคอรี่ฉกนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
Has it Curry
ทุบลงไปพอดิบพอดีเลยครับเปี้ย
right there.
แล้วก็โบกัดช่วยบล็อก
Two minutes
แล้วก็แย่งบอลมาได้อีก
after that wonderful play from Steph Curry, and it's the same
แล้วหนนี้ครับเคอรี่ซึ่งเป็นตัว steal อันดับหนึ่งลีกนะครับก็ฉกบอลจากทางดูแรนได้ครับ
Really playing
เป็นฟอร์มเกมป้องกันที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย
around the Giant to get the ball and
แล้วพอเล่นเกมป้องกันแล้วเล่นเกมบุกครับลุยใส่อดัมซึ่งอืดอาดครับ
puts in a wonderful
reverse layup ลงแค่สะใจมากนะครับสำหรับเคอรี่ใน play นี้เพราะเหมือนกับเป็นการตอกฝาโลงเลย
not going home.
พยายามตะโกนแล้วครับบอกเราไม่กลับบ้านครับ
thirty-one
เขาทำไปสามสิบเอ็ดคะแนนเจ็ด rebound หก assist แล้วก็ห้า steal แต่เคอรี่นี่เกือบทำให้ทีมต้องกลับบ้านแล้วครับไปเสีย turnover ครับอดัมโฉบกลับมาแล้วก็เวสต์บรูกลุยเข้าไปลูกนี้ได้ฟาวล์ลงครับ
Down. Russell Westbrook
เขาตั้งใจเหมือนกับยิงให้พลาดนะครับแล้วก็แย่ง rebound เพื่อจะกดสามคะแนนแล้วครับแต่ดูแรนต์ก็ไม่สามารถกู้สถานการณ์มาได้ครับก็เลยทำให้ Warriors รอดตัวแบบโอ้โหสุดๆเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไล่มาแล้วครับเป็นสองต่อสามเกม เราไปดูเกมที่หกกันเลยครับเล่นกันที่ Chesapeake Energy Arena ครับ เควินดูแรนต์แล้วก็พลพรรคนี่ห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยต้องไปบ้านโกลเด้นสเตทนี่ยุ่งเลยครับ ในช่วงหัววันเดมอนกรีนครับป้อนให้กับแองดรูโบกัต วอริเออร์ทำท่าว่าจะมีหืออือแล้วครับนำสิบต่อเจ็ด รัสเซลเวสต์บรูก jump shoot ลงไปครับทำให้ทันเดอร์พลิกสถานการณ์ขึ้นมานำ โอ เค ซี นำ ยี่สิบสาม ยี่สิบ ครับมาจบ quarter แรก มาถึง quarter ที่สองครับ ดูแรนต์กลับตัว shoot ลงไปโอ้โหทันเดอร์ทำท่าจะสบายแล้วครับต่อหน้าแฟนๆตัวเอง สี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด แต่ว่าวันนี้เคลย์ทอมสันช่วยกู้สถานการณ์ทีมเลยนะครับในขณะที่เคอรี่เล่นไม่ออกในครึ่งแรก วอริเออร์ก็ไล่อยู่เพียงแค่ สี่สิบแปด ห้าสิบสาม ครับตอนเข้า locker room มาถึง quarter ที่สามครับตอนนี้สเต็ปเริ่มที่จะฟื้นแล้วครับจ่ายบอลยาวให้กับเดมอนกรีน dunk ลงไปไล่บทเข้ามาแล้วครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า แล้วก็คราวนี้สตีเวนอดัมครับได้ three point play ทันเดอร์ยังคงเหนือกว่าครับ โอ เค ซี นั้นนำ แปดสิบสาม เจ็ดสิบห้า นะครับเมื่อจบ quarter ที่สาม quarter ตัดสินแล้วครับเวสต์บรูคขึ้นไปลูกนี้ยังสุดยอดเลยนำอยู่หกแต้มครับเหลือเวลาหกนาทีแต่ทันเดอร์มีปัญหาเรื่องการเล่น quarter ที่สี่นะครับฤดูกาลปกตินำ quarter ที่สี่ สิบสี่เกมแล้วแพ้ครับมากที่สุดในลีกเลยลูกนี้ก็ยังคงนำอยู่อีกนะครับถึงเจ็ดแต้มกับเวลาเพียงแค่ห้านาทีดูแรนต์ยี่สิบเก้าคะแนนครับเวสต์บรูคยี่สิบแปดแต่ว่า นี่แหละครับคือข่าวร้ายครับไปปล่อย Warriors ยังมีลุ้นแล้วก็เคอรี่แกเริ่มที่จะกดติดแล้วครับหลังจากที่เคลย์ทอมสันนั้นเป็นคนส่งมาแล้วก็ลูกที่สิบเอ็ดของเคลย์ทอมสันอันนี้เป็นลูกที่สิบของเขานะครับที่ยิงลงไป เคอรี่นั้น ยี่สิบเก้า แต้ม สิบ rebound เก้า assist นะครับ ส่วนทอมสันสรุปแล้วยิง สาม แต้มลงไปถึง สิบเอ็ด ลูกเลยนะครับ เป็นสถิติใหม่ของ Playoff เอ็น บี เอ เขาสกอร์ไปถึง สี่สิบเอ็ด ครับ และท้ายที่สุด Golden State บุกไปปล้นบ้าน โอ เค ซี ได้ครับ หนึ่งร้อยแปดต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ทำให้ซีรีส์เสมอกัน สามต่อสาม ครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าครับ เราไปดูเกมตัดสินซีรีส์ครับ ที่กลับไปอยู่ที่โอ๊กแลนด์มันจะออกมาอย่างไงครับ ในช่วงนี้ครับเราไปดูเกมตัดสินชะตาของฝั่งตะวันตกเลยครับระหว่าง Oklahoma City Thunder กับ Golden State Warriors ครับที่ Oracle Arena เควินดูแรนต์กับบรรดาพลพรรค Thunder ของเขาแล้วครับ มาเยือนเครย์ทอมสันและสตีเฟนเคอรีครับ ในช่วงควอเตอร์แรกครับถือว่า โอ เค ซี ออกตัวดีนะครับสตีเวนอดัมลูกนี้อาศัยเกมวงในนะครับทำให้ทีมขึ้นนำไปก่อนหกต่อสอง ควอเตอร์ที่สองครับอังเดรโรเบอร์สันแล้วครับยิงสองแต้มได้จากที่เลสเตอร์เวสต์บรูคนั้นจ่ายมาให้ทันเดอร์ยังคงนำอยู่หน่อยๆครับ เครย์ทอมสันยังคงแม่นสามแต้มนะครับเขากดลงไปถึงสี่ลูกติดเลย ทันเดอร์นั้นสานนำไปห่างถึงสิบสองนะครับแต่กลับไปว่าพวกเขาเองมาเจอเกมที่มันสูสีอย่างมากๆเลยครับแม้เวสต์บรูคจะยิงลูกนี้ลงก็ตาม อาร์เนสันวอริจาวครับมีบทบาทลูกนี้ทำคะแนนได้สำเร็จอีกต่างหาก วอริจาวนั้นเพิ่งจะมาอยู่กับทีมแต่กลับทำได้ดีมากครับทันเดอร์ได้กันในควอเตอร์ที่สามเนี่ยถือว่าเพียงแค่สิบสองคะแนนเอง มาถึงควอเตอร์สุดท้ายครับ โอ เค ซี นั้นพยายามที่จะฟื้นกลับขึ้นมาไล่อยู่เจ็ดครับ แต่ว่าสเต็ปนี่พลิ้วมากเลยครับยิงลูกนี้เหมือนกับเป็นลูกตอกฝาโลงเลยครับขณะเดียวกันดูแรนต์ก็ได้ไปยี่สิบเจ็ดแต้มแล้วเขาหมดสัญญาด้วยครับต้องรอดูกันว่า จะสามารถอยู่กับทีมต่อไหมครับรัสเซลเวสต์บรูคนั้นสิบเก้าคะแนนสิบสามแอสซิสต์ ชัยชนะนั้นเป็นของ Warrior ไปนะครับเก้าสิบหกต่อแปดสิบหกผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศแล้วครับ โดยโปรแกรมของรอบชิงนั้นพวกเขาจะเจอกับ Cleveland Cavaliers เกมแรกในวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเราไปดูผลสรุปของทั้งสองฝั่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันออกมาอย่างไงกันบ้างครับก็ฝั่งตะวันออกนี่ Cleveland Cavaliers ปราบ Raptor ได้ครับสี่ต่อสองเกมดังผลที่เห็นออกมานั่นแหละครับโดย Raptor นั้นมีเกมที่พลิกล็อกนะครับชนะไปสองเกมรวดในบ้านตัวเองแต่หลังจากนั้นก็แพ้หมดเลยตกรอบไปอย่างถือได้ว่าก็ยังน่าประทับใจครับส่วนทางฝั่งตะวันตกครับก็เป็น Warrior ครับที่โค่น Thunder อย่างที่เราได้เห็นกันมา เกมสุดท้ายนี่กลายเป็นเกมที่แต้มน้อยสุดนะครับของซีรีส์ เก้าสิบหกต่อแปดสิบแปด แต่ก็เป็นเกมที่ Thunder นั้นสู้ได้อย่างใจขาดทีเดียวครับ Warriors กลายเป็นทีมที่สิบในประวัติศาสตร์นะครับที่ comeback จากหนึ่งต่อสามเกมครับแล้วเอาชนะซีรีส์ผ่านเข้าไป rematch ใน เอ็น บี เอ รอบชิงชนะเลิศ อีกครั้งหนึ่งครับกับ Cleveland Cavaliers เรามาดูข่าวคราวในช่วงสัปดาห์กันบ้างนะครับของ เอ็น บี เอ ครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูประเด็นของ Bryce Deshaun Jones นะครับซึ่งยังเป็นการ์ดที่กำลังจะ ยัง no name อยู่เลยครับกำลังจะสร้างชื่อกับ New Orleans Pelicans เขาไปโดนยิงตายนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เดชอนโจนนั้นไปที่ดัลลัสเพราะว่าเมียเก่ากับลูกสาวลูกสาวเขาอายุครบหนึ่งขวบพอดีนะครับแล้วไม่รู้ทะเลาะกันอีท่าไหนเมียเขาก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วเขาเองก็เดินตามมา แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าความ
Just an unlucky situation where he broke into the wrong person's apartment.
เมาหรือว่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ
Got, I mean, I've got a gun too.
มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าซึ่ง
If someone
ตอนนี้กำลังต้องรอผล
breaks into my apartment,
ชันสูตร อยู่นะครับ
you know, the same thing would happen.
เวลาที่มันเกิดเรื่องเนี่ยประมาณตีสามกว่าแล้วครับปรากฏว่าไบรซ์
And I protect myself.
เดชอนโจนส์ดันไปพยายามที่จะไปถีบประตูเจ้าของบ้านเขาก็เลยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่น่าเศร้าเกิดขึ้นอายุของเขาเนี่ยเพิ่งจะยี่สิบสามปีเองนะครับเราเนี่ยครับไปดูหน้าตาของไบรซ์เดชอนโจนส์กันเล็กน้อยเขาเพิ่งจะเซ็นสัญญาแบบสามปีกับทีมนะครับแล้วก็ ค่าจ้างเนี่ยได้มาซีซั่นที่แล้วเนี่ยประมาณล้านกว่าบาท เขาได้ลงสนามในฐานะตัวจริงไปสิบเอ็ดจากสิบแปดเกมนะครับแล้วก็ไปข้อมือขวาหักต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทางสตีฟนิโคลซึ่งเขาเป็นเอเจนต์นี่ก็บอกว่า โจนี่อุตส่าห์ไบรซ์เดชอนโจนี่อุตส่าห์ผ่านอะไรต่างๆในชีวิตมาตั้งเยอะแยะเลยนะครับแล้วกำลังจะมีจุดเปลี่ยนในอาชีพอยู่แล้ว เขาเล่นในบาสคอลเลจมาทั้ง ยู เอส ซี ยู เอ็น แอล วี Iowa State นะครับแต่ไม่มีทีมไหนที่ draft ถือว่าเป็นลูกศิษย์ รุ่นท้ายของเฟร็ดฮอยเบิร์กก่อนที่จะมาคุมชิคาโกบูลเนี่ยแหละครับ เราไปดูอีกหนึ่งเรื่องเลยครับเมมฟิสกริซลี่ก็แต่งตั้งโค้ชใหม่แล้วครับเป็นทีมสุดท้ายของลีกนะครับที่ได้เฮดโค้ชครับเฮดโค้ชคนที่ว่านี่คือเดวิดเฟสเดลนะครับเป็นผู้ช่วยของไมอามี่ฮีท
What has been the problem defending
ก็มาในแนวอย่างที่ผมเคยคาดเอาไว้แล้วครับว่าคริส
Down on the ball, forcing people to overhelp, and then they start opening basketball, can't get to the shooters.
ลีนั้นคงจะเน้นของถูก เดิมที เนี่ยเคยจ้างเดฟเย เกอร์ก็ประมาณเพียงแค่ปีเดียวสองล้านเหรียญนะครับ
And then we have some lazy closeouts. We didn't
ส่วนฟิสเดลนั้นก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่กับไมอามี่ฮีทมาตลอด แปด ปีเลยครับ
Hassan Whiteside, though, doing a nice job tonight against Andre Drummond, holding him to just four tonight.
โดยสองฤดูกาลหลังได้เลื่อน เป็นผู้ช่วยเฮดโค้ชให้ กับเอริกสโปลส ตรา มีหน้าที่ในการเตรียมการแข่งพัฒนาฝีมือผู้เล่นนะครับ ก็เป็นโค้ชที่หลายๆคนเองก็บอกว่ามีแวว
Well, we look forward to the second half.
ว่าจะประสบ ความสำเร็จอยู่พอสมควร
Thank you so much for your time.
เคยเป็น ทั้งผู้ช่วยโค้ช
Eric and Tony, back over to you.
ของ Golden State นะครับ Atlanta Hawks แล้วก็เริ่มทำงานสายโค้ชเนี่ยตั้งแต่ที่มหาวิทยาลัยซานดิเอโกซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นคนที่จบมาจากที่นั่นนะครับ เคยเล่น point guard อยู่ที่นั่นอยู่ สาม ฤดูกาลด้วยกัน ก็นี่เป็นช่วงที่เขาซ้อมกับเดเวนเวนแล้วครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันมีการแถลงข่าวหรือว่าอะไรต่างๆที่มันชัดเจนก็ค่อยมีภาพข่าวมาให้ดูกันนะครับ เราไปดูบทสรุปกันเลยครับว่าโค้ชทั้ง สิบสอง ทีมในปีนี้มันเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สรุปตำแหน่งเต็มหมดแล้วนะครับ Houston Rockets Brooklyn Nets ไล่ยาวมาถึงวอชิงตันวิซาร์ดนั้น ผมเองสรุปให้ได้ทราบกันไปแล้วครับ ในช่วงสัปดาห์ก่อนๆหน้า เราไปดูอีกหนึ่งเพจกันครับ อีกทีมหนึ่งที่มีการจ้างโค้ชนั้นเมื่อกี้นี้ผมลืมพูดไปคือ Houston Rockets นั้นก็ไปจ้างไมค์แดนโทนี่นะครับที่เข้ามา ส่วนทีมที่ปิดนี่คืออันดับที่ สิบเอ็ดเนี่ยครับเมมฟิสกริซลี่ได้เดวิดฟิสเดลครับออร์แลนโดแมจิกนั้นเสียสกอตสกายไปยังไปจ้างแฟรงค์โวเกิลได้เร็วกว่าซะอีก ก็รอเพียงแค่คนเดียวครับเลเกอร์เนี่ยเมื่อไหร่ลุควอลตันกับวอริเออร์จะจบฤดูกาลครับถึงจะได้ไปทำงานร่วมกัน เรามาถึงไฮไลท์จิโรดิตาเลียโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ เป็น stage ที่ สิบเก้า ซึ่งวินเซนโซ นิบาลีเป็นขวัญใจเจ้าบ้านนั้นโดนสื่อด่ากันอย่างหนัก แล้วก็มีข่าวลือทำนองว่าเขาจะถอนตัวเลยครับ เราไปดูไฮไลท์ stage นี้กันว่ามันมีจุดพลิกผันยังไงกันบ้าง การแข่งนั้นจากพิโนโรโลนะครับในอิตาลีไปยังที่โรโซในฝรั่งเศส สวยงามมากนะครับ วันนี้เนี่ยจะต้องขึ้นไปที่อักเนโลครับความสูง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เมตรนะครับ ยังมีหิมะอยู่เลย แล้วหายนะมันเกิดขึ้นครับสตีเวนครอยสวิกไป เหมือนกับว่าตีโค้งพลาดแล้วครับ แล้วก็ไปชนกับกำแพงหิมะตอนที่เหลือ ห้าสิบ กิโลเมตรทำให้วินเซนโซ นิบาลีนั้นสถานการณ์ดูดีขึ้นเลย และขณะเดียวกันครับเอเนอร์สกาลินครับ ก็แหกโค้งลงไปแล้วบาดเจ็บต้องถอนตัวจากการแข่ง วันนี้เนี่ยอัสตาน่าส่งหมากพิเศษออกมาครับ ให้มิเคเลสกาโปนี breakaway ออกไปก่อนครับ เพื่อรอวินเซนโซ นิบาลีในระหว่างทางขึ้นภูเขา แล้วนิบาลีเองเนี่ยเป็นคนที่ลงเขาได้เก่งแล้วนะครับ กลายเป็นว่าจากการที่บาดเจ็บของครอยสวิกนั้นเขาเองโดนทิ้งกระจุยเนี่ยครับสกาโปนีครับที่รอแม่ทัพของเขาที่จะขึ้นมาครับ เพื่อจะช่วยลากแม่ทัพของเขาในการที่จะให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ แม็กซิมมงฟอร์นั้นเป็นตัว breakaway ออกมาแต่ก็ไม่รอดแล้วครับในบั้นปลาย นิบาลีสามารถที่จะคว้าชัยชนะ แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเลย ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นครอยสวิกนะครับที่กำลังมาดีๆทิ้งห่างก็อยู่ สี่ นาทีเนี่ยไปเจอหายนะไปชนกับไอ้กำแพงหิมะที่ว่านั่นแหละครับ มิเคมิเบ้มาเป็นที่สองนะครับแล้วก็สะสมแต้มภูเขาทำให้เขามีลุ้นที่จะได้แซงหน้าดาเมียโนคูเนโกเลย เอสเตบันชาเวสเข้าที่สามนะครับ วันนี้ปรากฏว่าทางครอยสวิกนั้นอันดับร่วงไปเลยครับเวลารวมนี่ถึงกับปลาบปลื้มจนร้องไห้เลยนะครับแรงกดดันสูงมากแล้วครับเจ้าฉลามจากซิซิลี ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแล้วครับไล่บี้ชาเวสสำหรับ stage สำคัญในวันพรุ่งนี้ครับห่างกันอยู่ สี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้นเอง ส่วนครอยสวิกนั้นตกไปเป็นรองอยู่ถึง ตอนนี้เขาเป็นรองทางชาเวสอยู่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าแล้วครับเรามาดู stage ที่ยี่สิบกันเลยครับจะสตาร์ทจากที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มายังที่ซานอันนาดิวินาดิโอครับระยะทางทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรก็ยังคงเป็นเทือกเขาแอลป์อยู่เหมือนเดิมนะครับ มี breakaway เกิดขึ้นนะครับในช่วงแรกถึงแปดคนเลย แล้วก็มีอย่างพวกมิเคลนีเบ้ครับเพื่อจะมาเก็บแต้มบนภูเขาดาวินอัตตาปูมาหรือว่าเป็นเรนทาราเม่ครับ ยังมีอารมณ์อ่านหนังสือพิมพ์นะครับสำหรับตัวของบาเบเด้ซึ่งอยู่อันดับที่สี่เวลารวมครับ พวก breakaway เนี่ยเขาทิ้งห่างไปถึงประมาณเป็นสิบนาทีเลยนะครับ คือแค่ control ร่างกายบนจักรยานก็เหนือครับแกยังเหลือเวลาอ่านอ่านหนังสือพิมพ์ มันเป็นศึกที่เต็งจะต้องตัดสินเลยนะครับตอนนี้เนี่ยชาเวสงานหนักนะครับสวมเสื้อสีชมพูต้องพยายามขี่สู้กับนิบาลี่หลายๆคนบอกนิบาลี่กำลังมาแล้วครับสภาพจิตใจกำลังดีเยี่ยมเลย ชาเวสเองก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องพยายามลากบาเบเด้อย่างเดียวครับเพราะไม่งั้นเขาจะต้องเสียซื่อให้กับทางคนนี้ครับวิเซนโซนิบาลี แล้วมาในแบบที่เจ็บแสบมากนะครับมาเกิดขึ้นใน stage ที่สำคัญที่สุดแล้วก็รองสุดท้ายด้วยส่วนชัยชนะล่ะครับเป็นของเรนทาราเม่ซึ่งเขาไม่มีอันดับเวลารวมนะครับแต่เป็นการชัยชนะให้กับทีมของคาตูชาครับทำเวลาไปสี่ชั่วโมงยี่สิบสองนาที นักปั่นจากเอสโตเนียครับคนนี้ แล้วนิบาลีครับเข้าเส้นชัยแล้วทีนี้นับเวลาดูแล้วครับว่าจะทิ้งห่างกันอยู่แค่ไหนเขาเข้าเส้นชัยอันดับที่หกนะครับในเวลารวม แล้วท้ายที่สุดก็คือชาเวสมาไม่ทันนะครับกับต้นทุนที่มีอยู่ ก็เป็นโฉมหน้าของผู้ชนะ stage แต่คนนี้เลยครับสื่อให้ความสนใจอย่างหนักหน่วงเลยครับวินเซนโซนีบาลีซึ่งมีข่าวว่ากำลังจะย้ายทีมอยู่แล้วนะครับจบฤดูกาลนี้จะไปอยู่กับทีมในบาเรน ก่อนนิบาลีกลับขึ้นมาแซงชาเวสได้ห้าสิบสองวินาทีครับแล้วก็ทิ้งบาบาเด้ไปอีกหกสิบเจ็ดวินาทีส่วนครอยสวิกนั้นตกไปเป็นอันดับที่สี่เวลารวมเลยครับเรามาดูไฮไลท์สัปดาห์สุดท้าย stage สุดท้ายกันแล้วครับจากเมืองคูนิโอเข้าสู่กรุงตูรินครับระยะทางก็หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเป็น stage ทางราบแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้กันแล้วครับว่าอัสตานาไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็ต้องจับไม้จับมือแต่ว่าฝนมันลงนะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่ถือว่านิบาลีประมาทไม่ได้ครับเมื่อกี้ลาสบักนี่ เจ็บบริเวณหัวไหล่จนต้องถอนตัวไปเลยอะแล้วก็ยังมีอย่างซอนนี่คอเบลลี่นะครับก็เจ็บหนักด้วยนะครับ ไปชนคือเนี่ยครับไปเกี่ยวกับคนดูครับบริเวณรองเท้าคนดูก็ต้องวนรอบทั้งหมดแปดรอบนะครับ แต่ยังดีที่คอเบลลี่นั้นยังกลับมาปั่นต่อได้อย่างไม่น่าเชื่อครับร่วงไปแบบหนักๆขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนี่ประมาทไม่ได้เลยครับสำหรับผู้นำในช่วงปลายครับ ก็เกิดเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นในจากโคโมนิสโลครับเป็นพระรองมาตลอดชีวิตครับสปรินต์ชนะนะครับนี่เป็นหนแรกที่เขาชนะจิโร่ได้ครับในบ้านเกิดตัวเองแต่ปรากฏว่าพอไปดูภาพช้าครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันไปบอกว่าเขาไปบังลายซาชามาเดโลครับเพื่อนร่วมชาติ ส่วนผู้ชนะเป็นคนนี้ครับ นิบาลีกลายเป็นแชมป์ไปชื่นมื่นเลยครับเป็นการได้ชัยชนะแกรนด์ทัวร์เป็นหนที่สองของอ่ะหนที่สี่ของเขาแล้วก็เป็นชัยชนะจิโร่ในหนที่สองนะครับเมื่อกี้ชาเวสครับเข้าที่สอง เนี่ยเป็นจังหวะที่เขาไปบังลายซามาเดโลครับมาเดโลก็เลยฉุนเลยครับด่าเลยก็เลยปรับเปลี่ยนอันดับกันใหม่ครับนิโคลัสอาร์นครับขึ้นมาเป็นผู้ชนะของ stage ส่วนเขาโดนปรับไปอยู่ที่สิบเลยนะครับ นิบาลีนี่เห็นข่าวบอกว่าทีมจากบาเรนนั้น จะสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทีม World Tour ด้วยนะครับในฤดูกาลหน้าพอดีแอมไซคลิงกับทีมของทิงคอฟเองก็จะยุบทีมไปแหละครับ นิบาลีสุดยอดมากนะครับตูเดอฟองก็ได้ดูตาเดสฟันยาก็ได้จิโร่ดิตาเลียของบ้านเกิดนี่ก็ได้ครับและนี่จะเป็นการสั่งลากับทีมอัสตาน่าแหละครับตูเดอฟรองเขาจะไปนะครับจะไปเป็นผู้ช่วยให้กับฟาบิโออารูครับแล้วก็แลกกับการที่อารูจะต้องช่วยเขาเวลาแข่งโอลิมปิกครับนี่คือโฉมหน้าของนักปั่นที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งซึ่งกำลังจะย้ายทีมเมื่อจบฤดูกาลนะครับก็ต้องรอดูข่าวแล้วครับว่าเมื่อถึงในฤดูกาลหน้านิบาลีจะไปได้ดีที่ไหนกับทีมของบาเรน และนี่คืออันดับทั้งหมดเวลารวมเมื่อจบจิโร่ดิตาเลีย stage ที่ยี่สิบเอ็ดครับก็ชาเวสดาวรุ่งจากอเมริกากรีนเอจได้รองแชมป์มาบาเด้ก็ได้ที่สามไปครับส่วนครอยสวิกนั้นเจ็บปวดมากเลยครับตกมาอยู่ที่สี่ทั้งๆที่ทำท่าว่าจะเป็นสุดยอดเลยครับเมื่อประมาณเพียงแค่ห้าวันก่อนหน้าลาฟาชมาก้าหนุ่มดาวรุ่งของโปแลนด์ครับเข้าไปอันดับที่ห้าของรายการนี้ นั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดแล้วครับของรายการอเมริกันเกมประจำสัปดาห์สัปดาห์หน้าครับเรามาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมอภกรโยมาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ